ลูกปลาสาวน้อยวัย 18 ปีที่เพิ่งจะปิดเทอมใหญ่เพื่อเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเธอหอบกระเป๋าเป้ใบใหญ่เดินเข้ามาในซอยบ้านหลังจากที่รถสองแถวจากบขส.ในเมืองขับมาจอดแวะส่งเธออยู่ที่หน้าหมู่บ้านจัดสรรเล็กๆแห่งหนึ่งในช่วงสายของวัน ลูกปลาหอบกลับมาแค่ของจำเป็นและเสื้อผ้าบางส่วนก็เท่านั้นของอย่างอื่นเธอจัดการแพ็คใส่กล่องส่งไปรษณีย์กลับมาแล้วส่วนมากก็ล้วนแต่เป็นเสื้อผ้ากับรองเท้าเสียส่วนใหญ่ เพราะก่อนหน้านี้ลูกปลาเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัดในตัวเมืองและอาศัยอยู่กับบ้านญาติและไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเลย3 ปีเต็มแต่ปีนี้แม่ของเธอบอกว่าจะให้ลูกปลาย้ายมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยใกล้บ้านลูกปลาจึงต้องเก็บของกลับมาอยู่บ้านในช่วงปิดเทอมนี้เพื่อเตรียมตัวไปสมัครสอบเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่ทว่าไม่ทันที่ลูกปลาจะได้เข้าบ้านลูกปลาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าตอนนี้แม่ของเธอกำลังยืนปะทะฝีปากอยู่กับเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่อยู่ถัดไปสี่หลัง โดยที่ในมือของแม่ก็ถือเชือกจูงมูทูเจ้าหมาพุดเดิ้ลตัวเล็กที่แม่เลี้ยงไว้เมื่อลูกปลาเห็นอย่างนั้นก็รีบเดินเข้าไปหาแม่ทันที
มึงจะเก็บหรือไม่เก็บ
กูไม่เก็บมึงจะทำไม
ก็จะทำแบบนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสร้อยแม่มีอะไรกันน่ะใจเย็นๆสิทั้งคู่เลยอ่ะ
ลูกปลาเข้ามาห้ามได้ทันขณะที่ปลาสร้อยกับแม่ของเธอกำลังจะลงมือหยุมหัวกันทำเอาปลาสร้อยได้แต่ถอนหายใจฟึดฟัดด้วยความโมโหเพราะไม่อยากทะเลาะกันต่อหน้าเด็กก่อนที่เธอจะเอ่ยขึ้นเสียงแข็ง
อ้าวมาก็ดีเอาแม่แกกลับไปเลยนะแล้วก็หาถุงเนี่ยมาเก็บขี้หมาของแม่แกด้วยคนบ้าอะไรจูงหมามาขี้หน้าบ้านคนอื่นสันดานไม่ดี
เอ้าอีสร้อยแกว่งปากหาตีนละมึงมาว่ากูสันดานไม่ดีงั้นเหรอกูทำอะไรผิดตรงไหนกูก็แค่เอาหมาเนี่ยออกมาเดินเล่นแค่นี้มันจะแวะขี้ที่ไหนกูจะห้ามมันได้ยังไงล่ะที่มันเลือกขี้หน้าบ้านมึงก็เพราะมันเหม็นขี้หน้ามึงหรือเปล่า
อีนี่เห็นแก่ตัวใหญ่แล้วนะมึง
เห็นแก่ตัวอะไรมึงน่ะสิเห็นแก่ตัวขี้แค่นี้ก็ไม่ได้ไร้น้ำใจต่อสัตว์โลกจริงๆ
น้อยอีนี่
โอ๊ยพอเถอะทั้งคู่เลยป้าสร้อยหนูขอโทษนะคะส่วนขี้หมาเนี่ยเดี๋ยวหนูจะหาอะไรมาเก็บให้ จะไปขอโทษมาทำไมเราไม่ได้ผิดสักหน่อยหมามาจากขี้เราจะไปห้ามได้ยังไงและอีกอย่างหน้าบ้านใครก็จัดการเองละกันไปกลับบ้าน
พูดจบแม่ของเธอก็จูงแขนลูกปลาพร้อมทั้งดึงหมากลับบ้านทันทีปล่อยให้ป้าสร้อยยืนด่าไล่หลังมาแต่แม่ของเธอก็ไม่ได้สนใจ
แม่ ทำไมแม่ไปทำกับป้าเขาอย่างนั้นล่ะ อะไรของแกไอ้ลูกปลา เพิ่งกลับถึงบ้าน ไม่เจอแม่มา3 ปี ก็จะไปเข้าข้างอีสร้อยแล้วหาเรื่องแม่เลยหรือไง เปล่าแม่ แต่ที่แม่ทำน่ะมันไม่ถูก จะไม่ถูกได้ยังไงกัน
มีอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างหลังบ้าน เอ้าลูกปลากลับมาแล้วเหรอลูก ทำไมถึงมายืนเถียงกับแม่อยู่แบบนี้ล่ะ มีอะไรกัน
ก็แม่นะสิคะ พามูทู่ไปเดินเล่นแล้วมันก็ไปขี้หน้าบ้านป้าสร้อย แต่แม่ไม่ยอมเก็บขี้มันน่ะแถมยังไปว่าป้าสร้อยอีก
เอ้าก็ถูกแล้วนี่ หน้าบ้านใครก็ให้มันเก็บเองสิลูก ไม่ใช่ปัญหาของเราซะหน่อย
เห็นไหมแม่บอกแกแล้วอีสร้อยน่ะมันเห็นแก่ตัวกะจะให้เราทำความสะอาดบ้านให้มันฟรีๆนะสิ ไปไปไปอาบน้ำอาบท่าจะได้ลงมากินข้าว ของที่ส่งมาน่ะแม่เอาขึ้นไปวางไว้บนห้องให้แล้ว พ่อกับแม่เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ลูกปลาบ่นก่อนจะรีบเดินขึ้นห้องไปเพื่อไปจัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ด้วยความที่ลูกปลาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มานานทำให้เธอยังไม่ค่อยชินกับนิสัยของพ่อแม่ทั้งที่ความจริงพ่อกับแม่ของเธอมีนิสัยที่เห็นแก่ตัวแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร จนหลายๆ ครั้งเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าเธอมีพ่อแม่เป็นมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงงั้นหรือ และเพราะเธอไม่อยู่บ้านนานทำให้อดีตห้องนอนของเธอกลายเป็นห้องเก็บที่มีของอัดอยู่ด้านในไปโดยปริยาย ทำให้ลูกปลาต้องระเหตุมานอนห้องเดียวกันกับพี่สาวอย่างลูกน้ำแทนแต่จะว่าไปตั้งแต่ที่ลูกปลาเข้าบ้านมาเธอก็ยังไม่เจอลูกน้ำเลย ลูกปลาคิดขณะที่กำลังจัดเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าแต่ไม่นานเธอก็ได้คำตอบเมื่อลูกน้ำผู้เป็นพี่สาวเดินเข้าห้องมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
เฮ้ยลูกปลา คิดถึงว่าไหนมากอดพี่สิ
อ้าวมาพอดีเลยกำลังคิดอยู่ว่าพี่หายไปไหน แล้วนี่พี่ไปไหนมา
ไปทำงานสิวะ ถามแปลกๆ
งานอะไรของพี่ เลิกงานเที่ยงเนี่ยนะ
ก็งานส่งของเล็กๆน้อยๆนี่แหละ อย่าถามมาก เอาเป็นว่าพี่มีงานทำแล้วกัน ไปไปไปอาบน้ำอาบท่า
ลูกปลาหรี่ตามองพี่สาวอย่างจับผิดเธอจำได้ว่าเมื่อ3 ปีก่อนพี่สาวของเธอดูดีกว่านี้มากถึงลูกน้ำจะเป็นพี่สาวที่อายุห่างจากเธอถึง8 ปีก็ตามแต่ลูกน้ำในตอนนี้กลับมีสภาพร่างกายที่ผอมบางแต่ดูโทรมมากกว่าจะหุ่นดีแถมยังใต้ตาคล้ำและมีกลิ่นแปลกๆออกมาจากตัวอีกต่างหาก และเมื่อลูกปลามาอยู่ที่บ้านได้เพียงไม่ถึง2 เดือนเธอก็แทบจะได้ตามไปว่าขอโทษคนทั้งหมู่บ้านที่คนในครอบครัวเธอคอยแต่จะไปสร้างปัญหาให้ไม่เว้นแต่ละวันรวมถึงวันนี้ก็เช่นกัน
โอ้ยอีนี่ ไปเลยนะ ไปไปไป ออกไปไกลๆรั้วบ้านกูเลยนะมึง มาขโมยเก็บมะม่วงบ้านกู มึงขอกูแล้วหรือยัง อะไรของมึงมะม่วงมึงที่ไหนต้นมันเนี่ยเลยโผล่พ้นบ้านมึงออกมาแล้วแปลว่าใครๆก็เก็บได้มึงจะบอกว่ากูขโมยได้ไง
ใช่อีป้านี่วอนนักนะพูดอย่างกับฉันกับแม่ปีนเข้าไปในบ้านอย่างนั้นแหละ
ถึงมันจะโผล่เลยบ้านกูออกมาแต่มันคือต้นมะม่วงของบ้านกูอยู่ดีคนอื่นจะมาเก็บกูไม่เคยว่าแต่ไม่ให้พวกมึงเก็บโว้ย เอาอีนี่มึงเลือกปฏิบัติเหรอทำไมคนอื่นเก็บได้แต่กูห้ามเก็บ
แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน
พวกมึงไม่ต้องมาพูดคนอื่นมาเก็บเขาเก็บพอกินลูกสองลูกเขาก็ไปนี่พวกมึงล่อไปครึ่งต้นไม่ได้ปีนเข้าบ้านแต่ปีนรั้วบ้านกูเก็บมันเกินไปกูไม่ให้
เอ้าอีป้านี่ไร้น้ำใจนะแบบนี้แหละจะตกนรก
เออตกก็ตกสิพวกมึงก็ตกไปพร้อมกูนี่แหละ โอ๊ยอะไรกันอีกเนี่ยแม่พี่ลูกน้ำทำไมเสียงดังกันขนาดนี้ป้าจ๊ะมีอะไรหรอใจเย็นๆนะ มึงมาก็ดีแล้วลูกปลาดูซิแม่มึงกับพี่มึงเนี่ยสันดานไม่ดีมาเก็บมะม่วงคนอื่นหมดต้นเอาพี่เอาแม่มึงกลับไปเลยนะไม่งั้นกูจะแจ้งความจริงด้วย จะป้าใจเย็นๆนะไปไปแม่พี่ลูกน้ำกลับเหอะอย่ามีเรื่องเลย
อีลูกปลา มึงอย่ามานางเอกนะมึงเห็นไหมอีแก่นี่มันด่าแม่เราเปล่าๆมึงจะมาเข้าข้างมันทำไมสำนึกบุญคุณหน่อยสิวะใครคลอดมึงมา
พี่ลูกน้ำแต่แบบนี้มันก็เกินไปนะพี่เล่นไปเก็บเป็นตะกร้าใหญ่แบบเนี้ยมันของของเขานะพี่ ทำไมกูจะเก็บไม่ได้ก็บอกแล้วไงว่าต้นมันโผล่ออกมานอกรั้วแล้วอ่ะไม่อยากให้คนเก็บก็ตัดทิ้งมึงก็อีกคนลูกปลาจะมาขอโทษมันอีกละสิถ้ามึงขอโทษมันรอบนี้นะกูจะถือว่ามึงเป็นลูกอกตัญญูไปกลับบ้านเว้ยยกตะกร้ามาด้วย เอ้าแม่แม่ ดูเอาแล้วกันนะลูกปลาดูแม่มึงดีๆอย่าปล่อยให้มาระรานชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วครอบครัวสะทุน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกปลาออกมาห้ามไม่ให้แม่ทะเลาะกับคนในหมู่บ้านเพราะเรื่องแบบนี้เกิดได้ไม่เว้นแต่ละวันแต่ทุกครั้งที่ลูกปลาพยายามเข้ามาห้ามหรือแก้ปัญหาเธอก็มักจะโดนด่าเสมอ ไม่ว่าจะแม่ด่าหรือคนข้างบ้านที่เอาความโกรธที่มีต่อแม่มาลงที่เธอแล้วด่าเธอแบบสาดเสียเทเสียจนลูกปลาต้องน้ำตานองกลับบ้านไปหลายครั้งเพราะโดนด่าแรงๆแถมกลับมาบ้านเธอก็ยังโดนทั้งพ่อทั้งแม่ด่าซ้ำเรื่องที่เข้าไปห้ามไม่ให้ทะเลาะกันแทนที่จะช่วยด่าโดยที่ลูกปลาก็ไม่เข้าใจ ยกเว้นแต่ลูกน้ำพี่สาวของลูกปลาที่มักจะคอยปลอบใจแต่ก็จะคอยพูดเสมอว่าไม่ให้ลูกปลาไปห้ามแต่ให้ไปช่วยด่าพวกนั้นแทนรวมถึงครั้งนี้ด้วย
ลูกปลากลับมาแล้วเหรอ
หนูขอโทษป้าเขาให้แล้วอ่ะแต่เขาคงไม่ให้อภัยหรอกด่าหนูมาซะเยอะเลยแล้วพี่กับแม่ทำไมถึงไปทำแบบนั้นไปเอาของเขามาทำไมเยอะแยะมะม่วงโลละไม่กี่บาทเองอ่ะ
นี่ลูกปลามะม่วงมันเลยออกมานอกรั้วมาแล้วใครๆเขาก็เก็บกันแม่กับพี่ก็เลยไปเก็บแต่อีป้านั่นมันแค่ไม่ชอบเรามันอิจฉาบ้านเราไงมันเลยไม่ให้เราเก็บและมาหาเรื่องด่าอีกอย่างนะแม่เอาเงินไปให้แกสมัครเรียนแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อมะม่วงกินก็ต้องไปเก็บเอาอ่ะถูกแล้ว
แล้วทำไมแม่ต้องมาด่าฉันด้วยแม่อยากไปมีเรื่องกับเขาหรือไงอ่ะ
แกคิดดูนะแม่มีบุญคุณกับแกตั้งขนาดไหนแต่อีป้าหรือคนอื่นๆที่แกตามไปขอโทษมันน่ะมันไม่เคยให้อะไรแกเลยขนาดแกไปขอโทษมันมันยังด่าแกอีกกลับมารักแม่รักพ่อรักพี่ตอบแทนบุญคุณแม่ดีกว่าอย่าขัดใจแม่นักเลย
แต่ว่า
ลูกปลาสับสนอยู่ในใจแต่เพราะที่ลูกน้ำผู้เป็นพี่สาวพูดมาทั้งหมดนั้นมันก็คือเรื่องจริงทุกอย่างทำให้ลูกปลาเริ่มลังเลกับตัวเองว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่มันถูกหรือผิดกันแน่
แกตามขอโทษคนทั้งหมู่บ้านไม่ไหวหรอกนะทำไปพวกมันก็ไม่ได้เห็นหัวแกเพราะฉะนั้นจะไปเห็นหัวมันทำไม
ลูกน้ำพูดเสี้ยมลูกปลาที่กำลังมีท่าทีสับสนก่อนที่ลูกปลาจะพยักหน้าเห็นด้วยกับเธอในที่สุด หลังจากวันนั้นไม่ว่าแม่กับพี่หรือพ่อของเธอจะไปก่อความเดือดร้อนที่ไหนลูกปลาก็จะเป็นอีกคนที่เข้าไปคอยสมทบไม่ได้ไปขอโทษเหมือนอย่างเคย
อีลูกน้ำมึงเอาหมามาขี้หน้าบ้านกูอีกแล้วนะ อะไรกันป้าจะโวยวายเพื่อก็แค่หมาขี้หน้าบ้านเอง ไม่รู้ล่ะหมาใครคนนั้นก็ต้องจัดการไปหาถุงมาเก็บขี้หมามึงเลยนะไป
อะไรอีกอะไรโวยวายอะไรเสียงดังแต่เช้าอ่ะ
ลูกปลามาก็ดีดูพี่มึงสิเอาหมามาขี้หน้าบ้านบ้านมึงนี่สันดานเสียทุกคนเลยนะฮะเตือนกันบ้างสิวะ
อะไรของป้าแค่หมาขี้หน้าบ้านโวยวายซะใหญ่โตเป็นอีแก่บ้านน้ำลายไปได้รอมันไปขี้บนหัวป้าก่อนไม่ค่อยโวยวายบ้าหรือเปล่าหมาก็คือหมามันจะขี้ที่ไหนจะไปรู้ได้ยังไงหน้าบ้านใครคนนั้นก็เก็บสิไม่ใช่เรื่องป้าพี่กลับบ้านกันเถอะป้านี้ฉันจะบ้าตามที่พี่บอกจริงด้วย
เออ เป็นไงพอได้ด่ากลับไม่ยอมให้มันมาด่าเราฝ่ายเดียวรู้สึกยังไงสะใจไหมล่ะ
เออก็สะใจดีนะอีป้าหน้าเหวอไปเลยเนี่ยแหละด่าคนอื่นดีนักโดนซะบ้าง
เออนี่เห็นว่าบ้านที่อยู่ซอยข้างๆต้นมะยมขึ้นอย่างดกลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
โหได้ยินแล้วเปรี้ยวปากยิ่งเมนจะมาด้วยอยากกินอะไรเปรี้ยวๆชวนแม่ไปเก็บกันมา
ลูกปลาเริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากที่เคยตามไปขอโทษก็ไปด่ากราดแทนแถมยังเริ่มรู้สึกชอบและรู้สึกดีกับการกระทำนี้ด้วยที่ทำให้เธอไม่ต้องคอยโทษตัวเองโทษแต่คนอื่น รวมถึงพฤติกรรมที่ชอบไปสร้างความเดือดร้อนให้บ้านอื่นๆก็เริ่มตามมาลูกปลาทำพฤติกรรมแบบนี้โดยไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปใครด่ามาเธอก็ด่ากลับแบบไม่สนใจว่าตัวเองคือคนผิดทำให้ชาวบ้านยิ่งเอือมระอาเข้าไปใหญ่และพ่อแม่กับพี่สาวของเธอก็ยิ่งได้ใจที่ลูกปลาเป็นแบบนี้เพราะจะได้มีคนช่วยด่าคนอื่นเพิ่ม แต่พอยิ่งพวกเยอะแม่ของลูกปลาก็เริ่มคิดที่อยากจะทำอะไรให้มันมากขึ้น
นี่ฉันได้ยินมาว่าอีติ๋มมันถูกหวยตั้ง6 ล้าน ไปซื้อทองมาเก็บเต็มบ้านไปหมด ถ้าเราได้มาบ้างสัก 3-4 เส้นก็จะดีนะว่าไหมลูก อยากได้อะไรก็เอาไปซื้อกันเอง เป็นไง
โห6 ล้านเลยเหรอแม่ แม่ว่ามันจะมีเงินสดบ้างไหมอีติ๋มแก่แล้วไม่น่าเก็บเงินในบัญชีนะหนูว่า
ก็เอามาทั้งสองเลยสิ ทั้งทองทั้งเงิน <laughs>
ดีเลยพ่ออยากได้รถมือสองมาสักคันเอาไว้พาพวกเราไปเที่ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นเดี๋ยวพ่อดูต้นทางให้เอง
ดี หนูจะเข้าไปเอาเอง แม่กับพี่ก็ไปหาเรื่องป้าติ๋มซะ เขาคงจะคิดว่าหนูไม่ได้ไปยุ่ง อยู่แต่บ้านนี่แหละ
เมื่อทุกคนวางแผนกันเรียบร้อยแล้ววันต่อมาพวกเขาก็ตามแผนทันทีพ่อของลูกปลาไปยืนอยู่แถวแถวหน้าซอยดูคนผ่านไปมาส่วนแม่กับลูกน้ำก็ไปหาเรื่องทะเลาะกับป้าติ๋ม และให้ลูกปลาที่จะเป็นคนขโมยของแอบปีนเข้าทางหน้าต่างข้างบ้านในตอนที่ป้าติ๋มมัวแต่ทะเลาะกับแม่กับพี่อยู่ดีที่บ้านป้าติ๋มอยู่สุดซอยไม่มีรั้วและเปิดเป็นร้านขายของชำแถมยังอยู่ตัวคนเดียวนานๆลูกชายจะกลับมาหาทำให้ง่ายต่อการทำตามแผน
อีติ๋ม มึงเอาขนมขึ้นรามาขายได้ยังไง แบบนี้มันโกงชัดๆ
นั่นดิป้าถ้ากินเข้าไปแล้วตายป้าจะทำยังไง
อะไรของพวกเองฮะ ขึ้นราบ้าอะไร อย่ามาพูดพล่อยๆ
เมื่อทั้งสามคนเริ่มทะเลาะกันแล้วลูกปลาก็แอบปีนเข้าไปทางหน้าต่างข้างบ้านทันทีเธอตรงไปที่ห้องนอนของป้าติ๋ม ก่อนจะเริ่มรื้อตามตู้เก็บของตามลิ้นชักจนกระทั่งไปเจอว่ามีทองหลายเส้นพร้อมกับเงินสดอีกเป็นปึกถูกเก็บอยู่ในตู้ตู้หนึ่งภายในห้องและไม่ได้ล็อก
หูย ทั้งทองทั้งเงิน ขอแล้วกันนะป้า
ลูกปลากวาดทองกับเงินปึกนั้นใส่กระเป๋าแต่ยังไม่ทันจะเสร็จดีจู่ๆประตูก็ถูกเปิดออกพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาด้วยท่าทางตกใจ
เฮ้ยทำอะไรวะ
ว้าย
เป็นลูกชายของป้าติ๋มนั่นเองที่กลับบ้านมาเมื่อเช้าและเห็นแวบๆว่าลูกปลาเดินขึ้นมาข้างบนบ้านเขาเดินมากระชากแขนลูกปลาทันทีก่อนจะลากลงมาจากบ้าน
แม่ อีนี่มันหัวขโมย หลักฐานยังคามืออยู่เลย
ฉันเปล่านะ อ๋อ ที่แท้พวกมึงก็รวมหัวกันทำเรื่องชั่วๆนี่ใช่ไหมสันดานเสียนักนะ แจ้งตำรวจเลย มึงอย่านะอีติ๋ม ลูกกูไปทำอะไร มันก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ทำ
ไม่ทันแล้ว ท่านโทรแจ้งไปตั้งแต่ตอนวิ่งเข้ามาในบ้านแล้ว
สิ้นเสียงของลูกชายป้าติ๋มเสียงรถตำรวจก็ดังมาแต่ไกลทำให้ลูกน้ำกับแม่วิ่งหนีไปคนละทางทิ้งให้ลูกปลาอยู่ตรงนั้นแต่สุดท้ายทุกคนก็ถูกตำรวจรวบตัวไว้จนได้ เมื่อมีคดีถึงขั้นขึ้นโรงพักชาวบ้านในหมู่บ้านก็พากันไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจเรื่องที่ครอบครัวนี้ชอบสร้างความเดือดร้อนไปทั่วทำให้ตำรวจมีหลักฐานแน่นในการจับตัวทุกคนเข้าคุกแถมตำรวจยังตรวจเจอสารเสพติดในฉี่ของลูกน้ำกับแม่อีกทำให้โดนคดีเพิ่มขึ้น ส่วนพ่อก็ถูกแยกขังไปอีกทีเพราะเป็นผู้ชายคนเดียว